กลับมาช่วงนี้มาดูบรรยากาศในพิธีรดน้ำศพพลเอกอาทิตย์กำลังเอกนะคะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานน้ำหลวงอาบศพพลเอกอาทิตย์กำลังเอกพระราชทานพวงมาลาหลวงวางหน้าโกศศพและพระราชทานพระบรมราชานุเคราะห์แก่ศพพลเอกอาทิตย์เป็นเวลา3วันค่ะ เมื่อเวลา 17 นาฬิกานะคะพลเอกเปรมติณสูลานนท์ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษเป็นผู้เชิญน้ำหลวงอาบศพ และพวงมาลาหลวงไปวางไว้ที่หน้าโกศศพพลเอกอาทิตย์กำลังเอกณ ศาลา100 ปีวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามเขตดุสิตกรุงเทพมหานคร ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระบรมราชานุเคราะห์แก่ศพพลเอกอาทิตย์กำลังเอกเป็นเวลา3วันระหว่างวันที่ 20 ถึง 22 มกราคม 2558 และให้มีพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระศพในขออภัยค่ะในพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมในงานศพด้วย ทั้งนี้ในพิธีดังกล่าวนะคะได้มีบุคคลสำคัญเข้าร่วมพิธีเป็นจำนวนมากอาทิพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพลเอกวรพงษ์สง่าเนตรผู้บัญชาการทหารสูงสุดพลเอกอุดมเดชศรีตบุตรผู้บัญชาการทหารบกรวมทั้งคณะนายทหารชั้นผู้ใหญ่ข้าราชการทหารพลเรือนนักการเมืองได้ร่วมในพิธีรดน้ำศพพลเอกอาทิตย์กำลังเอกเพื่อแสดงความเคารพและไว้อาลัยในวาระสุดท้ายด้วย ซึ่งพลเอกอาทิตย์กำลังเอกนะคะได้ถึงแก่อนิจกรรมด้วยความสงบจากโรคหัวใจล้มเหลวเมื่อวันที่ 19 มกราคมที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าสิริรวมอายุ 90 ปีสำหรับพลเอกอาทิตย์นะคะเคยดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบกและผู้บัญชาการทหารสูงสุดจากนั้นลงเล่นการเมืองโดยก่อตั้งพรรคปวงชนชาวไทยและสมัครเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรรวมทั้งเคยดำรงตำแหน่งสมาชิกวุฒิสภาจังหวัดเลยคนแรกด้วย